พูดคุยกันนะคะ กับคุณธนเดชรังษีธนานนท์จากบริษัทหลักทรัพย์พายพี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอยสวัสดีทุกท่านครับ
27 จุดเมื่อวันศุกร์พี่เอทำเอาจุกเหมือนกัน วันนี้ส่วนใหญ่บทวิเคราะห์ก็เลยบอกว่าน่าจะได้เห็นการ rebound จริง แต่ rebound ด้วยเหตุผลอะไรพี่ หรือว่าแค่ technical rebound แล้วก็อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ก็มองว่าการ rebound มันแค่เทคนิค นะครับเพราะว่าปัจจัยบวกที่จะมาในช่วงนี้ยังหาไม่เจอเลยจอยถ้าพูดตรงๆนะอยากจะให้กำลังใจนักลงทุนแต่ว่าเราก็ต้องพูดความจริงว่าอะไรจะเป็นปัจจัยเชิงบวก
อืม
ไม่มีโอเคละเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่อาจจะไม่ค่อยดีตลาดหุ้นแต่ว่ายิ่งหลังจากประกาศงบไตรมาส 3ออกมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่ามีหวังไหมอ่ะโอเคที่ว่าจากนี้ไปเนี่ยในช่วงเวลา1เดือนถึง2เดือนบวกลบที่สำคัญของตลาดหุ้นไทยหรือตลาดหุ้นโลกจะฟื้นหรือเปล่าก็คือการประชุมเฟด พี่ว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญแล้วเพราะว่าระหว่างทางมันไม่มีอะไรอะเรื่องคุณทรัมป์ใช่ไหมครับเรื่องคุณทรัมป์ก็ต้องรอศาลสูง
อืม ไปรอปีหน้า
นะครับก็ไปรอปีหน้าเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงฉะนั้นสั้นๆนะที่จะเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
catalyst ในการที่ทำให้ตลาดหุ้นไม่ลงลึกหรือไม่มีโอกาส rebound ได้เนี่ยก็คือการ ประชุมเฟดการลดดอกเบี้ยซึ่ง ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีเล็กๆที่ประธานเฟดนิวยอร์กนะครับจอห์นวิลเลียมนะก็ออกมาบอกว่าเอ้ยการประชุมที่เหลือของปีมีโอกาสลดดอกเบี้ยนะแต่ถ้าฟังดูเสียงของเฟดรอบนี้เสียงแตกจอยเสียงแตก
อืม
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าคุณวิลเลียมเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล รองมาจากคุณจอห์นพาวเวล นะครับฉะนั้นเนี่ยคำพูดของคุณวิลเลียมนะถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกา rebound มาค่อนข้างดีที่เกิดขึ้นแล้วก็มีกระแสข่าวที่คุณวิลเลียมก็มีการเรียกประชุมเฟดนิวยอร์ก นะครับกับ dealer แล้วก็มีข่าวว่ามีการ inject เงินเข้าไปในตลาดอยู่
อืม
จำนวน หนึ่งนะก็เลยทำให้คนก็มองได้ว่ามันก็อาจมีประเด็นสำคัญบางอย่างที่ต้องติดตามดูเรื่องสภาพคล่องของสัตว์หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าวันนี้ ถ้าเราดูสำรวจของ ผลสำรวจ CME Fed Watch ก็ให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับว่าการประชุมเฟดในเดือนธันวาคมมีโอกาสถึงเกือบ 70% ที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีขึ้นนะครับแต่ว่าการดีขึ้นเนี่ยก็เป็นการดีขึ้นไม่แน่ใจว่าเป็นจำกัด
อ่า
downside risk หรือเปล่าแต่นั่นคือตลาดหุ้นอเมริกาที่ขึ้นมาร้อนแรงแล้วก็ปรับฐานลงมาแต่ของบ้านเราเองจอยก็เดี๋ยวดูแล้วกันฝากความหวังเพราะว่าเรื่องของการประชุมกนง.เนี่ยทุกคนก็ผิดหวังไปนิดนึงในเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้เองตัวเลขของ GDP ไทยไตรมาสที่3มันสะท้อนถึงความอ่อนแอและไตรมาสที่4ก็มีเรื่องน้ำท่วมมีเรื่องชายแดนซึ่งมันไม่ได้เป็นข่าวเชิงบวกต่อภาคการบริโภคแล้วภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะถูกซ้ำเติมด้วยเรื่องของภัยน้ำท่วมนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีการคาดหวังได้มากขึ้นก็ได้ว่าการประชุมกนง.ในเดือนธันวาคมที่จะถึงเนี่ยหลังจากการประชุมเสร็จ1สัปดาห์เนี่ยกนง.สำหรับพี่นะพี่ก็อยากจะให้ลดดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งทั้งในแง่ของเศรษฐกิจไทยที่อ่อนแอค่อนข้างมากแล้ว เงินเฟ้อเองมันก็ไม่เร่งตัวอะไรแล้วล่าสุดการที่คุณทรัมป์ไปคุยกับคุณปูตินเองเรื่องยูเครนเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันยิ่งปรับตัวลงเข้าไปอีกนั้นเนี่ยสั้นๆเองเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยพี่ว่าการคาดหวังของเราลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ดีส่วนเรื่องของปัจจัยเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องคนละครึ่ง plus เฟส2หรือแม้แต่การท่องเที่ยวเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นแค่ประคองสถานการณ์เท่านั้นเองเพราะว่าทุกคนคงจะต้องรอดูจริงๆก็คือหลังการยุบสภาซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในต้นปีหน้าแล้วก็เลือกตั้งแล้วกว่าจะรัฐบาลใหม่เนี่ยนู่นปาเข้าไปกลางปีฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองอ่ะพี่เลยมองว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ประคับประคองหนึ่งลดดอกเบี้ยสองมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนละครึ่งพลัสเฟส2หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มีโครงการใช้จ่ายเพื่อลดหักภาษีในช่วงต้นปีประคองสถานการณ์จากนี้ก่อนสัก6เดือนเอาให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยดูว่าอเมริกาเป็นยังไงแล้วก็รัฐบาลใหม่หน้าตาเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้พี่เอ๋เราลงมาใกล้ๆ1,250ละ
ครับ
แต่เราจะรอทุกอย่างไปจนถึงช่วงแบบต้นประมาณสัปดาห์ที่2ของธันวา
ก็อย่าหลุดแล้วกัน ใช่
เฟดก่อนแล้วค่อยสัปดาห์ที่3ในบ้านเรา
ฉะนั้น ใช่ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องดูว่าตลาดจะมีความมั่นใจแค่ไหน เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ไปประกาศงบของไทยก็หมดแล้ว ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา
อืม
แล้วก็หลังประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ ไตรมาสที่3มามันก็สะท้อนความอ่อนแรงของเศรษฐกิจไทย ดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า ในช่วงเวลาจากนี้ถ้าดูในเชิงของ Index เนี่ยก็ต้องไม่พยายามรักษาฐานไม่ให้หลุด 1,250 เพราะว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยมันก็จะไป 1,230เข้าไปอีกโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยมองว่าโอ้ปลายปีเนี่ยเราอาจจะไปเจอ
อืม
1,300 หรือ 1,350 เนี่ยมันยิ่งยากจอยที่ว่าตอนนี้คนตอนแรกเนี่ยพอ
ใช่
1,300 มากกว่าคนก็อาจจะถ้ามองเชิงบวกโอ้ 1,400 มีโอกาสเจอที่ว่าตอนนี้ปิดไปเลยปิดความคิดนี้ออกไปเลยไม่มีทางเลยที่ว่า อย่างน้อยก็ไม่หลุด 1,250 แล้วก็ไปลุ้น 1,230 ถ้าดอกเบี้ยลดลงนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีไปได้จริงก็ไม่เกิน 1,250 ซึ่ง ใครจะเชื่อแหละ 1,250 เนี่ย 100 จุดจากนี้ไป ฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้คาดหวังสูงก็อย่าทำให้ sentiment มันเสียก็คือ 1,250 เนี่ยก็อย่าให้หลุดไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นตัวยิ่งยากนะครับซึ่งปัจจัยที่พี่มองก็คือคงจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็คาดหวังว่าอาจจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจย้ำๆมาเลยประกาศตัวเลขมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าต้นปีหน้าถ้าเกิดว่าทางท่านรัฐมนตรีที่ดูแลเศรษฐกิจเนี่ยทำได้เนี่ยก็อาจจะให้อยากจะให้พูดมาเลยว่าต้นปีหน้าเนี่ยก่อนที่มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะมีอะไรเพื่อพยุงสถานการณ์ไปได้ก่อนสัก6เดือนจากนี้ไปนะครับ
อืม อืมแต่ว่านี่เป็นในภาพรวมแต่ว่าวันนี้จะมี MSCI Rebalance ด้วยนะพี่เอ๋มันจะมีแรงกระแทกให้หลุดไหมอ่ะ
ก็ จริงๆก็เดายากนะแต่ว่าเข้าใจว่าวันศุกร์ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยสะท้อนไปแล้วส่วนหนึ่งสะท้อนไปแล้วถ
อืม อืมู
กไหมครับแต่ถามว่าจะมีแรงขายมันหรือเปล่าต้องรอดูช่วงปิดตลาดจริงๆอันนี้ไม่ขอคาดเดานะ
ค่ะ
แต่ว่ามันสะท้อนยังไงมันสะท้อนว่าเหตุผลที่เขามองสภาพคล่องจอย
อืม
สภาพคล่องตลาดหุ้นไทยมันน้อยเกินไป กำไร ความสามารถการทำกำไรของบริษัททะเบียนไทยเนี่ยนับวันอ่อนแรง มันสะท้อนว่าเราเน่ะดูจะอ่อนแอกว่าเพื่อนบ้านเยอะมากเพราะหลังๆเนี่ยถ้าจอยดูนะเราโดน
ค่ะ
downgrade จากหลายสำนักมาก มันสะท้อนถึงความน่าสนใจลดลงของตลาดหุ้นไทยซึ่งมันสะท้อนมาจากเรื่องของเศรษฐกิจและการบริโภคและการลงทุนแล้วก็ตัวแปรหลักบ้านเราก็คือการท่องเที่ยวซึ่งเคยเป็น พระเอกนะตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ต้องรอลุ้นซึ่งก็รอลุ้นก็คือช่วงปลายปีว่าจีนกับญี่ปุ่นอ่ะผลกระทบจะมีผลเชิงบวกต่อนักท่องเที่ยวมาไทยมากแค่ไหนแล้วก็ต้นปีต้นตรุษจีนปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าอันเนี้ยจีนเขากลับมาแล้วนะเพราะว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยมันจะต้องกลับมาช่วงตรุษจีนก็คือเป็นวันหยุดยาวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นฉะนั้นจากนี้ไปก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราจะลุ้นเพราะว่างบการเงินกว่าจะประกาศอีกทีก็นู่นนะฮะ
อืม กุมภา
ประมาณสักมกราคมกุมภามันก็ยาวเกินไปแล้วก็ช่วงคาบเกี่ยวกับเรื่องของยุบสภาอะไรอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นช่วงนี้เองอ่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะขอให้ผู้บริหารประเทศที่ดูแลด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีแล้วว่ามีการเปิดเผยข้อมูลล่วงหน้าว่าเอ้ยเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะมีมาตรการอะไรนอกเหนือจากนี้ไปก็อาจจะทำให้ตลาดมีความหวัง
อืม
แล้วก็สู่ตัวเลขทางการเงินก็ต้องไปลุ้นผลประกอบการที่จะประกาศมาในรอบถัดไปอีกทีหนึ่ง MSCI เองก็ไม่อยากคาดเดานะว่ามันสะเด็ดน้ำหรือยังก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าสะเด็ดน้ำแล้วนะมันก็จบแล้วที่เหลือก็ค่อยดูละปัจจัยถัดไปคืออะไรซึ่งพี่คิดว่าตลาดก็คงจะกลับมาเล่นเรื่องนี้แหละครับ
อืม
bond yield เริ่มปรับตัวลดลงดอกเบี้ยปรับตัวลดลงอันนี้ก็จะเป็น เรื่องสั้นๆที่ต้องตามออกนะครับ
ค่ะ งั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ทำไงดีคะพี่อาจจะต้องเก็บข้องอเข่า
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคืออันแรกคือก็รอดูวันนี้แล้วกันว่าเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
MSCI Rebalance จบหรือยังก็เลยไม่อยากคาดเดาแต่ถ้าเกิดว่าจบแล้วเนี่ย downside มันก็ตรงนั้นใช่ไหมเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วจากนี้ไปเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้แต่ปรับเพิ่มไม่ได้มันก็ไม่ได้
อืม
upside จากพื้นฐานใช่ไหมการปรับเพิ่มขึ้นของหุ้นแล้วก็ต่อเนื่องอ่ะ
อืมอืม
ต่อให้ปรับขึ้นทางเทคนิคก็ต้องมี fundamental แต่ fundamental ตอนนี้มันค่อนข้างจะหายากมากฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าแนวรับแรกก็ 1250 1230แล้วก็แนวต้าน 1270 1290 ไปก่อนให้ผ่านผลตรงนี้ไปก่อนแต่ว่า
ค่ะ
ก็หวังว่าจะมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็จะมีมาตรการสร้างความเชื่อมั่นด้วยการมาตรการต่างๆออกมาของรัฐบาลคุณอนุทินนะครับ
อืมพี่เอกคิดว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะ จะมีอภิปรายแล้วเซอร์ไพรส์ยุบสภาเร็วกว่าที่คาดไหม
ก็จริงๆไม่อยากให้อภิปรายเพราะว่าจริงๆคุณอนุทินก็อยู่แค่4 เดือนและพี่ก็เชื่อว่าแกไม่ผิดคำพูดหรอก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอากันแบบแฟร์ๆนะ อย่าทำร้ายกันเลย ในความรู้สึกพี่นะ
อืม
คือท่านไม่ได้อยู่นานอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นน่ะคุณน่าจะผลักดันน่ะแม้ว่าคุณจะไม่ได้เห็นชอบเพราะคุณเป็นฝ่ายค้านอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ประเทศมันบอบช้ำมากถ้าคุณยังมาเล่นการเมืองด้วยการอภิปรายเรื่องบางเรื่องอะนะยกเว้นแต่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบแย่จริงๆอ่ะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีปัจจัยอะไรจริงพี่คิดว่า ท่านก็อยู่อีกไม่นานนะท่านก็ยุบสภาแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนตอนนี้มันต้องการความสามัคคีจอยไม่ใช่แค่เรื่องกัมพูชานะแต่เรื่องในประเทศเศรษฐกิจเนี่ยทุกคนมันต้องสามัคคีกันแล้วก็เลือกตั้งขอให้ขายนโยบายขอให้ขายนโยบายเศรษฐกิจนโยบายการเมืองนโยบายในการที่จะสร้างประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เน้นตรงนั้นเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยทุกคนเหมือนกับถ้าจอยดูการจัดประชุมสัมมนาเนี่ย
อืม
มันกลายเป็น Reinvent Thailand Recreate Thailand มันกลายเป็นตรงนั้นแล้วว่าเมืองไทยวันนี้เราต้องการอะไรใหม่ๆจริงนะถ้าเรายังฟัดกันในเรื่องเดิมๆที่ว่าเราจะแย่ละเพราะว่าสะท้อนว่า
อืม
GDP ของไทยตอนนี้ขี้เหร่ที่สุดละถ้าไม่นับรวมพม่ากัมพูชาแล้วลาวตอนนี้เรากลายเป็นคนที่
อืมอืม
สวยสวยน้อยที่สุดคนหนึ่งแล้วงั้นเนี่ยวันนี้เป็นเวลาที่ทุกคนจะต้องโฟกัสแล้วก็มาแข่งขันกันเรื่องของทำยังไงเราถึงจะสร้างประเทศของเราให้มั่นคงมากขึ้นแล้วก็ไปวัดกันที่การเลือกตั้งนะครับ
อืมค่ะอ่ะอันนี้เป็นภาพรวมงั้นกลับมาที่ Fundamental แล้วกันเขาบอกว่าก็ต้องฝากความหวังไว้แล้วพี่เอ๋กับ
ครับ
หุ้นที่เป็นช่วง High Season อย่างท่องเที่ยวจริงๆเราเริ่มเห็นนะสัปดาห์ที่แล้วเขาอาจจะขยับมาช่วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มี
อ่า
Impact กับ SET มากนัก พอลุ้นไหวไหมพี่คนยังอยากเที่ยวกันอยู่ไหมต่างชาติยังอยากมาอยู่ไหม
ครับ ก็ คือถ้าดูตัวเลขแล้ว seasonal เนี่ยธันวาคมมัน peak อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เป็น
อืม
seasonal ไงทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้อาจจะมีสีสันไหมพี่คิดว่าเดี๋ยวนักวิเคราะห์ก็ต้องไปดูเพราะวันนี้พี่ว่าทุกคนก็มอง ahead ไปปีหน้าซึ่งมันยังมีความไม่แน่นอน ถึงแม้ว่าเราลุ้นนะว่าจะดีขึ้นแล้วเราก็ลุ้นว่าความขัดแย้งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นน่ะมันน่าจะมีผลเชิงบวกบ้างแต่เราก็เป็นได้แค่ sentiment ที่เกิดขึ้นอย่างหุ้นการบินไทยเองเนี่ยล่าสุดนักวิเคราะห์เราก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อในจังหวะที่หุ้นมันก็ปรับลงเหลือประมาณสัก8บาทเศษๆนะครับแต่ว่ามันก็ rebound ขึ้นมาค่อนข้างดีในช่วงปลายสัปดาห์ upside ก็จำกัดนั้นเนี่ยเราก็แนะนำว่าไตรมาสที่4ก็เป็นช่วง high season ของหุ้นการบินไทยและ upside เนี่ยก็ ประมาณสัก 5-10% ก็ถือว่าเก็งกำไรได้สำหรับการบินไทยแต่ว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยเรามองว่าปีนี้กำไรจะเติบโต เป็นมีกำไรจากขาดทุนปีที่แล้วแต่ปีหน้าเราคิดว่ากำไรของการบินไทยจะปรับตัวลดลงประมาณสัก 18% หมายความว่า การปรับขึ้นก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆในช่วงนี้ก็คือช่วง season คือเล่นตามฤดูกาลแล้วกันแต่ว่าถ้าทั้งปีปีหน้าก็จะเป็นปีที่ท้าทายของการบินไทยเพราะว่าเราคาดการณ์ไม่ใช่แค่กำไรปีนี้จะลดลงนะปี27ก็ลดลงต่อเนื่องปี26ฉะนั้นเนี่ยการลงทุนระยะยาวอาจจะไม่ใช่จังหวะของการบินไทยนะครับเก็งกำไรได้แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองแล้วก็มูลค่าพื้นฐานก็10บาท10สตางค์
อืม
upside ก็เข้าใจว่าตอนนี้ก็ประมาณสัก 5-10% เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะพี่เอ๋ถ้าราคาหุ้นการบินไทย upside จำกัดมันจะไปกระทบกับเจ้าหนี้ที่แปลงหนี้เป็นทุนไหมในไตรมาส 4
คืออันนี้คือโจทย์ก็คือว่าหลังจาก6เดือนนะที่เขาเข้ามาในตลาดเนี่ยมันหมดเวลา lock up สิ่งหนึ่งซึ่งนักลงทุนต้องระวังเอาไว้เหมือนกันก็คือเราเดาใจไม่ได้ครับว่านักคนที่ถือหุ้นการบินไทยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้เงินกู้หรือว่าหุ้นกู้ที่แปลงเป็นทุนแล้วเนี่ยจะทำยังไงแต่แน่นอนล่ะพี่ว่าตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ย มันก็ต้องมีแรงกดดันในเชิงของตัว sentiment ละว่าเอ๊ะคุณจะขายหุ้นออกมาหรือเปล่า นั่นหมายว่าการบินไทยพี่ถึงเลยบอกว่าการจะคาดหวังการถือยาวๆเนี่ย
อืม
จำกัดมากเพราะว่าเราเดาใจไม่ได้แล้วก็กำไรในปีหน้าหรือปี27เนี่ยทิศทางก็เป็นขาลงด้วยฉะนั้นถึงได้มองว่าเป็นการเก็งกำไรช่วงสั้นๆเท่านั้นเองและถ้าเกิดปีหน้าเองเนี่ยพี่คิดว่าเขาคงไม่แจ้งก่อนอ่ะ ธนาคารพาณิชย์ก็หลายแห่งก็ถือหุ้นในการบินไทยก็ไม่มีใครพร่ำพรายอ่ะหรือแม้แต่สหกรณ์หลายที่ก็ถือหุ้นการบินไทยและมีกำไรค่อนข้างสูงงั้นถ้าเขาจะขายออกมาเขาคงไม่แจ้งก่อนว่าเป็นยังไงงั้นอย่างนี้ก็ฝากไว้เลยว่าการลงทุนในปีหน้าความท้าทายส่วนหนึ่งการบินไทยก็คือการที่ผู้ถือหุ้น
อืม
ส่วนหนึ่งจากการแปลงหุ้นกู้หรือว่าเงินกู้ออกมาเป็นทุนอาจจะขายออกมาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพี่คิดว่าการบินไทยด้วยสภาพคล่องขนาดนี้แล้วก็ Market Cap ขนาดนี้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเข้ามีโอกาสเข้าไปอยู่ใน list ของ SET 50 ฉะนั้นเนี่ยช่วงสั้นๆก็อาจจะ trading แล้วก็รอติดตามข่าวว่าผู้ถือหุ้นจะมีการขายหุ้นออกมาหรือเปล่าก็ทำให้หุ้นผันผวนแต่ว่าก็คิดว่ารอให้ราคามันปรับตัวลงถ้าใครจะลงทุนนะรอจังหวะแต่ถ้าเกิดจะ trading ก็สั้นๆนะครับ
อืมอืม ค่ะได้ค่ะพี่เอ๋วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ